ชี้ 2 จุด 30,000 ถ้าสภาพไม่ผ่านใช้แบบนี้ได้ 70,000 ถึง 100,000 บาทกันเลยทีเดียว รับซื้อเหรียญ 25 สตางค์ปี พ.ศ. 2500 ข้อมูลเป็นแบบไหนเข้าไปติดตามรับชมรับฟังในคลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ FC ช่อง Super Coin Channel ทุกท่านเลยนะครับ FC ครับ คลิปนี้ก็มาพบกันอีกเหมือนเดิมกับเหรียญ 25 สตางค์เนื้อทองเหลืองครับ ผมจะมาชี้จุดแพง จุดแพงมีแค่ 2 จุดเท่านั้นเอง สภาพผ่านการใช้งานนะครับ คือไม่สวยเท่านี้นะครับ 30,000 บาท และถ้าสภาพผ่านการใช้งานนะครับ แบบสวยๆ แบบที่ผมถืออยู่ในมือนี้นะครับ และก็สภาพไม่ผ่านการใช้งาน คือสวยกว่านี้ครับ ไม่โดนนิ้วมือ ไม่มีรอยอะไรต่างๆ ครับ ก็คือ UNC นะครับ เล่นกันหลักแสนนะครับ ผมซื้อหลักแสนนะครับผมซื้อจริงนะครับ ขอแค่มีครับ แต่ต้องดูตามข้อมูลที่ผมบอกก่อนนะครับ นี่คือเหรียญ 25 สตางค์นะครับ แบบไม่แพง แบบธรรมดามากๆ นะครับ ผมยังไม่รับซื้อนะ ถ้าเป็นแบบนี้ครับ แบบนี้คือปกติยังไม่รับซื้อนะครับ อ่ะนะครับ แบบนี้คือยังไม่รับซื้อครับ เพราะว่าเป็นเหรียญผลิตมากหาง่ายครับ ผลิตทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 620 ล้านเหรียญครับ อันนี้คือบล็อกหมุนเวียนทั่วไปนะครับ แต่นักสะสมมีการเจอบล็อกหายากครับ บล็อกหายากมี 2 จุดเท่านั้นนะครับ 1 นะครับ ขีดนะครับ ขีดตรงนี้ครับนี่ครับเนี่ยขีดตรงนี้ครับเนี่ยนะครับ ขีดตรงนี้ครับ ต้องลงกลางพอพานนะครับ แต่ขีดตรงนี้ครับ ลงท้ายพอพานพอดี ลงตรงขาพอดีครับ ไม่ลงกลางนะครับ ไม่ลงกลางแบบนี้นะครับ ก็คือไม่ใช่แล้วนะครับ ไม่ใช่แล้วนะครับ 2 ครับผม จุดที่ 2 ครับ จุดที่ 2 คืออะไรครับ ตัวเลข 25 สตางค์นะครับ ต้องไม่หนาแบบนี้ จะต้องเป็นบางๆ ครับอ่ะเดี๋ยวดูภาพนิ่งเลยจะได้เข้าใจ จะได้เปรียบเทียบกันเห็นชัดๆจะๆเลย ว่าแบบไหนที่มีราคาที่นักสะสมเขาเล่นหากันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา FC ที่ดูคลิปนี้นะครับ ดูราคาแล้วอย่าลองว้าวอย่างเดียวนะครับ ต้องดูเนื้อหาข้างในด้วย ผมรับซื้อแบบไหนครับ จะได้ไม่เสียเวลาในการส่งรูปประเมินราคาภายหลัง และนะครับเหรียญนี้นะครับ ผมอยากได้มาก ผมยังไม่เคยได้มาเลย ผมยังไม่มีอ่ะพูดง่ายๆสภาพผ่านใช้ ผมซื้อเลย 30,000 บาท ขอแค่ตรงตามปกนะครับ ก็คือ 25 สตางค์นะครับ เป็นตัวบางนะครับ เขาเรียกว่าสลึงหลังบางนั่นเองครับ ภาษานักสะสมที่เขาเรียกกัน และก็นะครับ ตรงนี้ครับ ตรงขีดนะครับ ขีดต้องตรงกลางพอพาน ไม่ใช่แบบนี้ครับ แบบนี้ไม่ตรงกลางพอพานครับอ่ะนะครับ ก็เป็นข้อมูลรายละเอียดนะครับจากผมนะครับ ส่วนด้านหน้าครับไม่ต้องไปดูครับ FC นะครับ ด้านหน้าไม่ต้องไปดูนะครับ ก็นะครับถ้าใครมีนะครับถ้าใครมีเดี๋ยวแอดไลน์มาเลยเดี๋ยวผมขึ้น QR code ให้ FC ก็สแกน QR code นั่นแหละ แล้วก็ส่งรูปมาประเมินราคากับผมต่อไป คลิปนี้หวังว่า FC ฟังแล้วจะเข้าใจนะครับ โดยเฉพาะ FC ใหม่ครับ ผมน่าเป็นห่วงมาก ตอนนี้นะครับ ต้องขอแจ้งเตือนกันหน่อย มีกลุ่มมิจฉาชีพระบาด ตอนนี้ในกลุ่มเยอะมากนะครับ เมื่อประมาณสักพักหนึ่งประมาณช่วงบ่ายประมาณบ่าย 2 ผมเข้าไปกลุ่มและห้องห้องหนึ่งปรากฏว่าห้องนี้ครับมันเป็นห้องของมิจฉาชีพโดยเฉพาะนะครับพูดง่ายๆคือห้องของโจรนะครับผมมีการนะครับมาตอบกับคอมเมนต์ในลักษณะว่าให้ add ลิงก์ตรงนี้ไปนะครับ ก็ เข้าสู่นะครับเลยนะครับ ถ้า add ลิงก์ไปแล้วก็คุยกันกับมิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพก็ประเมินให้ท่านสูงๆนะครับ สูงๆแล้วก็หว่านล้อมสุดท้ายท่านเชื่อ แล้วก็ทำใบรับรอง หรือใบรับประกันจากสมาคมอะไรนะครับ ซึ่งไม่มีความจริงเลย คนที่ซื้อจริงนะครับ เขาจะประเมินให้ฟรีนะครับ ไม่มีราคาเขาก็จะบอกไม่มีราคาเลยนะครับ ถ้ามีราคาก็คือเขาประเมินทำไมนะครับ เขาจะไม่อยากได้ อย่างผมเหมือนกันครับ ถ้าเจอเหรียญหาง่าย ถ้าเจอเหรียญหายากครับทำไมผมจะไม่อยากได้ ผมอยากได้ครับ เพราะว่าผมรับมาแล้วไปขายต่อ ถ้าผมชอบนะครับ เพราะว่ามันหายาก ผมก็แค่สะสมเท่านั้นเองนะครับ คือไม่ได้แบ่งขายครับ FC ครับอ่ะฝาก FC ใหม่ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน ใครไม่เข้าใจนะครับ ค่อยเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทาง ID Line ก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสถัดไป สวัสดีครับ